สวัสดีครับวันนี้ลุงอุ๊ดสิ มาผัดกบ นะครับ พริกก็อยู่ในนี่ที่ตำไปครับนะครับ พริกแห้งกับกระเทียมครับตำไปโขลกไว้แล้วเดี๋ยวเปิดแก๊สแล้วครับ ลุงอุ๊ดสิพามาเฮ็ด ผัดกบผัดเป็ดกบใส่หน่อไม้ส้มครับลองเบิ่ง แซ่บๆ เปิดแก๊สหลังจากฮ้อนแล้วครับ กระทะฮ้อนแล้วใส่น้ำมันไปจักหน่อย ครับ ใส่น้ำมันไปจักหน่อยพอได้ผัด เครื่องแกงครับ มีเครื่องแกง นี่บักพริกตำบักพริกครับ กับกระเทียมครับนี่ครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ คั่วให้แห้งๆครับแห้งๆ หอมๆแล้วครับ คั่วแห้งๆหอมๆครับ ใส่พริกหลายจักหน่อยครับเอาแบบเผ็ดๆเลยครับผัดเผ็ดอาหารป่าต้องเฮ็ดแบบเผ็ดๆครับ บ่เผ็ดบ่แซ่บครับ หลังจากหอมได้ทีแล้วครับ นี่ครับ เนื้อกบที่สับไว้ครับ สับละเอียดไว้ครับกบตัวหนึ่งครับ ผัดให้เข้ากันกับเครื่องครับ ขออยากครับแห้งเลย จำ กินแห้งเป็นเป็นแซ่บ ต้องเป็นแบบนี้นะครับผัด ผัดกบร้อนแรงครับ ต้องมีกินต้องมีพวกรสชาติเผ็ดๆครับผัดอาหารป่า เผ็ดๆไปเลยมันยังสะใจไปเลย ผัดแห้งๆครับคั่วแห้งๆคั่วเนื้อกบแห้งๆก่อนครับ ให้แห้งให้สุกผลแล้วครับ สุกหอมเหลืองๆหมดนะครับพี่น้อง เนื้อกบสุกๆเหลืองๆหอมๆครับพี่น้อง คั่วแห้งๆแล้วครับบัดนี้ก็ จอดน้ำน้อยๆกันบ่ให้ ติดก้นกระทะครับ หยอดน้ำน้อย คั่วแห้งๆเลยครับ เหลืองหอมเลยครับนี่ครับ หลังจากน้ำเดือดนิดๆนะครับนะครับแห้งๆก็คือแล้ว ใส่หน่อไม้ส้มลงไปก่อนครับนะครับ ผัดหน่อไม้ส้มให้สุกนะครับบัดนี้สุกพร้อมกัน นี่ครับหน่อไม้ส้มครับ แล้วแต่ผู้มักนะครับหน่อไม้ส้มใส่หน่อยใส่หลายครับ ใส่หน่อไม้ส้ม ผัดให้เข้ากันนะครับ อาจจะมืดจักหน่อยครับยามมื้อแลงแดดส่องครับมื้อนี้ขอโทษ ขออภัยพี่น้องหลายๆย้อนแสงครับ แดดส่องฮ้อนยามมื้อแลงครับ แดดยามนี้มันแดดแรง แดดมืดมื้อครับยามมื้อแลงยามมื้อคืนหนาว ยามกลางเว็นแดดครับทางชลบุรี ยามคืนยามมื้อเช้าหนาวอยู่อากาศเย็นๆพอดีพอดีครับ ผัดไปสักคราวนะครับให้หน่อไม้สุกครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ ให้หน่อไม้สุกครับ ผัดจนหน่อไม้สุกนะครับนะครับ พอหน่อไม้สุกแล้ว นี่หน่อไม้สุกมันจะ เหี่ยวประมาณนี้ครับหน่อไม้เหี่ยว สุกแล้วปรุงรสด้วยครับ ชูรสครับ น้ำปลาครับบ่ใส่หลายปานใดหน่อไม้มันส้มอยู่หน่อไม้ส้มอยู่ พอดีพอดีครับ ซอสหอยครับ เพื่อความเข้มข้น เพิ่มความนัวเข้มข้นครับ ผัดให้เข้ากันก่อนครับ ผัดเข้ากันแล้วครับชิมมันรสชาติจักหน่อยกันครับ ขออนุญาตชิมนะครับพี่น้อง ฮ้อนครับฮ้อนแซ่บ แซ่บแล้วก็ ใส่ผักลงไปเลยครับ ใบมะกรูด ฉีกใบมะกรูดลงไปครับ จีใบมะกรูดใส่ ต้นหอมหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนครับ ต้นหอม ใส่กะเพราลงไปพร้อมกันเลยครับ คนเข้ากัน ส่วนรสชาตินี่ก็ แล้วแต่สิปรุงเอาเนาะครับแล้วแต่ผู้มักนะครับ เอาเผ็ด เอาหวานเอาเค็มประมาณไหนแล้วก็ มักจั่งใดก็เอาจั่งซั้นนะครับปรุงจั่งซั้นได้เลย นี่ครับ เฮ็ดง่ายๆครับ ผัดกบใส่หน่อไม้ส้มครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง ชิมเบิ่งแล้วแซ่บแล้วครับพี่น้อง อ๋อส่ำนี้ล่ะ สุกแล้วครับ สุกแล้วปิดไฟครับ พร้อมตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ รอสักครู่นะครับพี่น้องครับ ตักใส่จานครับพี่น้อง ฮ้อนๆใหม่ๆฮ้อนๆ ตักมาเลยครับตักข้าวหุงข้าวไว้เลยครับข้าวสวยฮ้อนๆแซ่บเลยครับครับ ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆก็ได้ครับ กับข้าวก็ได้ครับ กับแกล้มก็ดีครับนี่ ได้เลยครับ สวยงามครับ ขั่วกบ ใส่หน่อไม้ส้มครับพี่น้องครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ มาเด้อมากินนำกันครับพี่น้องครับมากินกับลุงอุ๊ดเลย นี่ครับ กับข้าวก็ได้ครับ เป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็แซ่บครับ สำหรับมื้อนี้ ก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ